กลับมาต่อกันอีกช่วงหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้บอกข่าวเล่าเรื่องผมมาจัดรายการนอกสถานที่อยู่ที่ลานปรีดีที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเดือนตุลากับอาจารย์ชาญวิทย์แล้วก็คุณสุธรรมนะครับแลกเปลี่ยนกันได้ SMS ที่หน้าจอ 4111202 นะครับสนทนากันต่อนะฮะ ปัจจุบัน นะฮะเราจะเรียนรู้แล้วเอาประวัติศาสตร์ในเดือนตุลามาใช้ยังไงได้บ้างฮะนอกจากที่ว่าเอาละ คณะกรรมการมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับเดือนตุลาก็จะจัดกิจกรรมต่างๆสื่อเราก็มานั่งคุยสนทนากันแบบนี้มีการแลกเปลี่ยนกัน
อืม
อาจจะเป็นช่วงเวลาของเดือนตุลา จากนั้นมันอาจจะเงียบหายไป
ครับ
เราควรจะทำยังไงให้เป็นรูปธรรมฮะ
คือผมมองว่าวันนี้สังคมไทยกำลังมีทุกข์
ครับ ยังไงฮะ
เรื่องความแตกแยก
ครับ
นับตั้งแต่ปี 49 มา จนวันนี้ต้องยอมรับว่ายังหาทางออกกันยังไม่จบ
ครับ
นะครับรัฐบาลก็คิดทางหนึ่ง ฝ่ายค้านก็คิดอีกทางหนึ่ง และยังหาจุดจบไม่ได้แต่ผมว่าท้ายที่สุดบทเรียน
ครับ
ในสังคมไทยนะ
ครับ
ทั้งเดือนตุลาพฤษภา 35 แล้วแม้กระทั่งพฤษภา 53 เนี่ยผมว่าท้ายที่สุด หนีการพบปะพูดคุยหรือประนีประนอมไม่พ้น นะครับ 6 ตุลาเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดนะครับ
ครับ
14 ตุลา นักศึกษาต่อสู้ร่วมกับประชาชน
ครับ
ได้ประชาธิปไตยมา อีก3 ปีเขาเอาคืน และต้องการเอาเผด็จการมาปกครองเอาประชาชนออกจากการมีส่วนร่วมแต่นักศึกษาไม่ยอม
ครับ
ที่ถูกจับก็จับไป ที่เข้าป่าที่ไม่ถูกจับก็เข้าป่าจับปืนสู้กัน
ครับ
มีการสูญเสียทั้งสองฝ่าย ท้ายที่สุดต้องเกิดสำนึกร่วมว่าโอ้เราคนไทยด้วยกัน ต้องหันหน้ามาพบปะพูดคุยที่เรียกว่าประนีประนอม เรียกว่าปรองดอง
ครับ
หรือจะเรียกว่านิรโทษกรรมเป็นขั้นๆก็ได้ นั่นคือทางออกที่ถูกต้องเป็นทางเดียวเท่านั้นครับหนีไม่พ้น
ตอนนั้น คุณสุธรรมกับเพื่อน18คน
ครับ
ถูกจับ
อยู่บางขวาง2 ปี
2 ปี
ขึ้นศาลทหาร ในเวลาไม่ปกติ
ตอนนั้นข้อหาอะไรฮะ
ระหว่างคดีอยู่ที่ศาลข้อหา11ข้อหาเยอะแยะไปหมด
ครับ
เขานึกข้อหาอะไรได้ก็ตั้งข้อหานั้นขึ้นมา
เกี่ยวกับการชุมนุมการเคลื่อนไหวทางการเมือง
ใช่ครับ แต่ว่าคดียังอยู่ในศาลทหารอยู่เลยนะเขานิรโทษกรรมได้ คือคำว่านิรโทษสิมันไม่มีว่าทำได้ในช่วงไหน เป็นยาที่ไว้แก้ปัญหาในยามสังคมแตกแยกสูงสุดคือการปรองดอง
ครับ
ยาปรองดองนี้แหละผมถือว่านั่นเป็นยาขนานแรก ลองขนานนี้ก่อนสิครับแล้วเราจะตาสว่าง แล้วเห็นว่ามันเริ่มคลี่คลายและยาขนานอื่นๆจะตามมา
ครับ
และเป็นทางออกทางเดียว ไม่มีทางอื่นครับท้ายที่สุดคนไทยต้องคุยกันต่างชาติเขายังคุยกันเลย
ครับ
อเมริกากับญี่ปุ่นเอาระเบิดปรมาณูลง2 ลูกวันนี้เขายังต้องจับมือกัน เวียดนามกับอเมริกาฆ่ากันตายลาวในระเบิดลงทุก5 นาที ในแผ่นดินลาวท้ายที่สุดก็ต้องประนีประนอมกัน ต้องหันมาพูดคุยกันลืมอดีต ที่นำมาซึ่งความบาดหมาง
ครับ
และมองอนาคตที่สดใส อนาคตที่จะร่วมมือกัน ช่วยกันพัฒนาสังคมพัฒนาบ้านเมือง นี่เป็นวิธีเดียวเท่านั้นที่จะรักษาโรคของความแตกแยกได้
อาจารย์ชาญวิทย์ครับอยากให้เอาเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เดือนตุลาอยากให้เอาเรื่องไหนหรือว่า เอาประวัติศาสตร์ตรงไหนมาทำให้เป็นรูปธรรมในปัจจุบันมาช่วยแก้ไขปัญหาบ้านเมืองในปัจจุบัน
คือประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าเรามองเฉพาะเหตุการณ์เนี่ยบางทีมันทำให้ภาพไม่ชัดนะครับผมคิดว่ามันมีประวัติศาสตร์ในทำนองที่ว่ามอง
ครับ
ระยะยาวๆ
ครับ
เหตุการณ์ตุลา2 ตุลาเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในเส้นทางเดินของ ประชาธิปไตยของไทยนะครับผมคิดว่ามันจะเป็นบทเรียนที่ดีว่า ในโลกของเราเนี่ยนะครับในระยะเวลาเกือบ200 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของประชาธิปไตยเรื่องของสิทธิเสรีภาพ
ครับ
นะครับเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วมันจะตามมาด้วยเรื่องของความเสมอภาค
ครับ
ผมคิดว่าเหตุการณ์ พฤษภา 2535 ก็ดีกลับไป 6 ตุลา 2519 ก็ดีกลับไป
ครับ
ยัง 2516 กลับไปยัง 2475 ก็ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องของการต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพ
ครับ
แต่พอมันมาถึงการขยายตัวไปกว้างมากในระดับรากหญ้าอย่างที่เราเห็นกันในเหตุการณ์พฤษภา 2553 เนี่ยผมว่าประเด็นอีกอันหนึ่งที่สำคัญมาก ก็คือความเสมอภาค
ครับ
คือผมคิดว่าผมดีใจที่นั่งอยู่ตรงเบื้องหน้าอนุสาวรีย์ท่านปรีดีพนมยงค์แล้วก็ตึกโดมนะครับผมคิดว่าหลักของประชาธิปไตยเนี่ยมันว่าด้วย
ครับ ครับ
สิทธิเสรีภาพเสมอภาคและภราดรภาพ
ครับ
นะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นคำขวัญที่สำคัญมากของประชาธิปไตยทั่วโลก
อืม
นะครับเป็นภาษาอังกฤษบอกว่าเป็น liberty แล้วก็เป็น equality แล้วก็เป็น fraternity
ครับ
เพราะว่าบ้านเราเนี่ย ในแง่ของประเด็นแรกคือ liberty คือเสรีภาพ ผมว่าต่อสู้กันค่อนข้างจะลงตัวแล้วล่ะ
อืม
ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ นะครับ
ครับ
ในเรื่องของสิทธิเสรีภาพทางการเมืองบางทีเราบอกว่ามันมีสิทธิเสรีภาพมากเกินไปด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับฟุ่มเฟือยมากเลยแต่ว่าประเด็นที่กำลังต่อสู้ปัจจุบันเนี่ยผมว่าเรื่องของเสมอภาคกับภราดรภาพ
อืม
เป็นเรื่องของ equality กับ fraternity ผมว่าตอนนี้เรากำลังเราดูอยู่ตรงนี้
ครับ
เรากำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งผมว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านทางประวัติศาสตร์ของชาติที่น่าสนใจ มากๆผมหวังว่าจะอยู่ได้เห็น
ปัจจุบัน ก็ยังมีข่าวอยู่เป็นระยะ เรื่องเดี๋ยวจะปฏิวัติเดี๋ยวจะรัฐประหาร ทั้งสองท่านมองการเมืองไทยในปัจจุบันยังไง คิดว่าจะเกิดขึ้นอีก ได้หรือไม่ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังนะฮะ
ครับ